ไม่ไหวแล้วครับผม มันไม่ไหวแล้วครับ มันอยากบูครับเกิดอารมณ์บูขึ้นมาแล้วครับโอ้ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะ กลับมาอยู่กับเกม Battle กับ Roblox Battlefield 3 กันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน รายการ TheRobloxKiller ไม่ได้แนะนำตัวเสร็จเลย อยู่ในรายการ TheRobloxKiller นะครับ วันนี้อยู่ใน Battlefield 3 หรือ 4ที่อะไรก็ไม่รู้ครับ3+2ครับผม เอ้ยเฮีย1+2โอเคครับผมอยู่ฝั่งอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วผมก็กำลังจะบู๊ด้วยครับผม ตรงนี้กูเห็นมีหนึ่งตัว ย่อขยายและย่อส่วนไม่ได้ครับผมโห ตรงนู้นมีครับผม ตรงนู้นมี มันเห็นกูแล้ว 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 ตรงนู้นมีหนึ่งตัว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 ครับผมหนึ่ง ตัวครับผมเย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้ กูเชื่อมันเกิดอารมณ์บูขึ้นมาแล้ว ในที่สุดมันก็เกิดอารมณ์บูขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว ปรับเสียงนิดนึง โอเค เย้ โอเคครับผมเกิดอารมณ์บูขึ้นมาครับผม ทำให้เรา มีอารมณ์บูครับผม เดี๋ยววิซ่าอะไรวะ3,000 3,000กูเอาไปซื้อที่อะไรดีวะ เฮ้ย หมดรอบแล้วครับ เย้ หมดรอบแล้ว เย้เคโอ้ย โอ้ no โอ้ yeah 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 แกผม มาดูตรงนี้ เพราะถ้าผมไม่กล้าซื้อหรอกมันอ่อนเกิน นี่มาดู อูออกติกดีกว่าครับผม M4 อ๋อปืนเฮียนี่ โอ้ไม่เอาไม่เอาครับผม รายนี่คืออะไรครับผม อ๋อ พวกอูซี่อาก้าครับผม เอ๊ะน่าจะมี double เนาะ อันนี้ก็ ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย เอาเลย เย็ดหู กลหนักกลหนักเว้ยเดี๋ยว1,000 1,000 1,000 1,000เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา ต้องดูก่อนแบบอะไร แบบอะไรวะ อ๋อ แบบนี้โอ้กูไม่น่าเลือกปืนนี้เลยเดี๋ยวขอยิงก่อน ยิงดีเว้ย แต่รู้สึกว่าจะ reload นานแล้วผม ก็ไม่นานเนาะ ก็ไม่เห็นนานเลย โอเคแล้วผมแบบนี้มันคือมันต้องใช้ snipe อ่ะคือกูไม่ได้หยิบ snipe มาก็คือเดี๋ยวไปเปลี่ยนก็แหละพอตาย นี่รอช่องแคบมะละกอ เอ้ยศัตรูมันหายไปไหนหมดหมดนี่อยู่นี่ผมอยู่นี่อยู่นี่จริงๆแม็กหมด แม็กหมดแม็กหมด โอ้ปืน กว่าจะยิงเสร็จโอ้เสียไปเท่าไหร่วะโอ้ย โอเคผมเกิดอาการบู๊กันแล้วครับเกิดอาการบู๊มาแล้วกู reset แม่งจะได้บู๊ไปได้ง่ายๆครับผม เกิดอาการบู๊มาแล้ว อาการบู๊นี้มันต้องใช้ snipe นี่เรื่องอันนี้ ออกไป ออกไป enter ครับผมเย้ อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เราจะเอ้ยทำไมตรงนี้มันเพื่อนกูเยอะจังวะ เดี๋ยวกูไปที่เพื่อนๆดีกว่าครับผม เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรัก เพื่อนมาหันเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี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 ้ย เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วตกอีกตกตกอีกตกอีกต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 กอีกโอ้ยเหี้ยมันใช้ปืนเดียวกับกูเลยตอน ไม่ใช่ใช้ปืนเดียวดิ โอ้ no โอเค เอาใหม่ครับผมเมื่อกี้เฟรครับผม โอเคครับผมถืออาก้าแล้วนี่มีความสามารถพิเศษคือมันจะซูมได้ครับผมแต่ซูมออกไม่ได้สิเรื่อง โอ้มีอีกแล้วมีอีกแล้ว มีอีกแล้ว เอ้ยเป็นเพื่อนกู โอเคครับเพื่อน ผมเห็นตรงนู้นหนึ่งตัวครับผม หนึ่งชิ้นครับผมเดี๋ยวผมจะไปบู๊เองครับผมผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลย โดนยิงเสียแล้ว ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยโดนยิงเสียแล้ว โอเคครับผมเพราะว่านี้เป็น รู้สึกว่าจะเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็น ก้อยกว่า เป็นแบบ จริงๆมันกูไม่น่าเปลี่ยนเลยเว้ย เปลี่ยนแล้วกูดีแล้วตอน นี้ดีแล้ว โอเคครับผมมันคือไอพวก มีเสียงปืนละ เฮ้ยโดนยิงสัตว์เพื่อนแม่งไม่ช่วยไอสัตว์ มึงมาแต่ยิงบน โอ้ยมันนี่แหละคืออุปสรรคว่า แม่งกูจะผ่านไอ จุดบ้านไปขึ้นสะพานลอยได้หรือเปล่าเนี่ยโห นี่กูอยู่สีอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวโดนสอยอีกแล้วไอ้ กูยังไม่ได้ขึ้นไปเลย โกรธแล้วนะเว้ย เฮ้ยโอ้โห แม่งมาเป็นยกเลย โอ้โหแม่งมันชอบโพ สัตว์ เอ้ยเพื่อนเอ้ย เพื่อนมึงช่วยกูบ้าง นั่นมึงโดนสอยแล้ว โดนสอยแล้ว อุ้ย ไอเวนโอ้โหมันจอง สุดท้ายแม่งครับผม สุดท้ายแม่งกูก็ อยู่บน เฮ้ยชิปวิ่ง วิ่ง วิ่งก็ผมโหมัน ยิงกัดเกลื่อนมากเลยอะ ยิงแบบ ถ้าบางทีไม่ โดนละก็กู แม่งทำไมทีมกูมันอ่อนจังวะ โอ้ยเวล2ไอสัตว์ เมื่อไหร่กูจะ level up วะ โอ้โอ้โอ้เนี่ย โอ้แล้วทีมกูมันก็อยู่ล่างๆกันเว้ยไอ กูก็คิดแล้วว่าทำไมไม่ ขึ้นไปไม่ได้ แม่งมันรอดักอยู่หน้าสะพานนี่เองครับผม กูก็คิดไปแล้วว่าทำไมมันขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวกูดูหลังให้เองกูไม่ได้ดูหลังหรอกกูต้องดูหน้าดิ กูต้องดูหน้าดูไม่ดูหน้าไม่ได้ ไม่ดูหน้ามันจะอยู่ไม่ได้ เนี่ยขึ้นไปอีกขึ้นอีกครับ อ๋อเนี่ยทางขึ้นของมันอ๋อกูรู้แล้วกูจะบูตรงไหน เย้ นี่ถ้าไม่จริงไม่จริงไอ้เวนสัตว์ฟัก กูจะเดินไปฆ่ามึงไอ้ เนี่ยมันมีแต่คนยิงกูได้ น่ะ เวนครับผม ไอ้สัตว์มึงดูมันมั่งดิโหไอ้ตาทัว ตาทัว กูยิงมันมองไม่เห็นแล้วนั่นไงตายเวน เฮ้ยมันต้องมีคนบังคนใดคนหนึ่งมันอยู่ด้านล่างอะ แต่กูเก่ง sniper อะ กูเก่ง sniper อะ โอ้ no แพ้ ไม่นะแพ้ ทำไมกูถึงแพ้ไม่ โอ้ยอยู่กับทีมมันอ่อนอีกแล้ว เอ้โอ้ได้คนเจ๋งมาแล้วครับผม วันนี้แหละต้องบู๊ แบบเหี้ยอะไรโหกูต้อง น่าจะเปลี่ยนปืนว่ะ ไม่เปลี่ยนปืนอยู่ไม่ได้โดนคนฆ่าไปสองคนละคนฆ่าไปสองคนแล้ว เฮ้ยนี่มัน deathmatch ปะวะ ดูทำไมมัน พึกเกริมพึกเกริมจัง เนี่ย deathmatch กูต้องใช้บูแล้วทำไมกูจับอย่างเงี้ย โอ้ no เดี๋ยว มองไม่ได้ฮะเดี๋ยว ถ่ายไปกี่นาทีแล้ววะ10 นาที โหลดสคริปต์ซะ ถือแบบนี้โอ้ no เงินน่ะเยอะนะแต่ว่า เลเวลนี่โคตรน้อยสัตว์ โคตรน้อยแบบเฮ้ยโดนใครยิงวะ เข้ารถไฟแล้วจ้า โดนใครยิงวะ ต้องอยู่แถวๆเนี้ย ดีอะ โดนคนยิงแล้ว กูรู้แล้ว แม่ง โดนใครยิงวะเกตเหรอ เกตพ่อมึงตายพ่อกูเกลียดเกตไอ้เกต ไอ้เกต ทำไมกูยิงแล้วตายอ่ะ ทำไมกูยิงแล้วตาย เวน เอา โดนยิงอีกแล้วไอ้ แล้วใครมายิงครับผม ใครมาหลบหลบ หลบหลบซ่อนซ่อนอยู่ในรถไฟเหรอ ในรถไฟเหรอเฮ้ย กูเห็นแล้ว เฮ้ยแต่ว่า มีตัวนึงอยู่ในรถไฟ เดสแมทจริงๆว่ะ โดนใครฆ่าแล้ว แล้วมันบู๊กันอยู่ด้านบนอ่ะกูแบบ เฮ้ยโดนยิงอีกแล้วไอ้ ห่าทำไมกูโดนยิงตายเร็วจังวะ
อันมีพระมหากษัตริย์
Oh no what the fuck
จะอยู่ที่เวทีไหน
มันเดทแมทแล้วมันจะนับค่าทำไมวะ
ประเทศทั่วโลก
นะโอ้กูยิงแบบ ดูดิกูว่ากูเปลี่ยนปืนเหอะ
ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
กูเปลี่ยนปืนเป็นไลท์เหอะ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับผม วิเตอร์ 2005 MP7 ไม่เอาอันนี้กูรู้ อาก้าดีกว่าครับผมอาก้าดีแหละดี
อ่านจดหมาย
อาก้าอาก้าครับผมอาก้าเอาอาก้าแล้วเอ้ยอาก้า
จริงๆไม่ใช่จดหมายครับเป็นกระดาษ
โอ้ what
แบงค์ร้อยใหม่
อาก้าเหมือนกันว่ะ โอ้สงสัยใช้อาก้าแล้วดีครับผม
ๆสาวของคุณกนก เนชั่นของเรา
หลบอยู่ตรงเสา แล้วไปบูด้วยกัน No what the fuck that ไม่ไหวแล้ว โอ้ ไอ้ fuck พอเหอะกูว่าแบบ อารมณ์กูจะขึ้นสูงสุดแล้วเนี่ย กูขอฆ่าให้ได้อีก5 คน เฮ้ย นี่หนึ่งคนหนึ่งคนตายไปแล้ว
อายุ8 ปี 2/2 วันนี้ผมนำเงินที่
เรา
ประมูลของใช้ ภายใน
ขอฆ่าให้ได้อีกคนหนึ่ง
บริจาคให้
อีก4 คนเอา เวน เวน
ฝากคุณ
เวน
ชาวนาด้วยนะ
วอ เวน
เด็กชายรัชตะพงไพบูลย์
เฮ้ยสามคนเนี่ยมันเผลอกูยังตายเลยไอสัตว์ มันเผลอกูยังตายเลยทำไมมึงไม่ยิงใส่กันวะมึงมายิงแต่กู ดู มัน6 21ดิ อูซี่ headshot อูซี่ กูน่าจะซื้ออูซี่
โรงเรียน
เนี่ยแหละ มีได้สองแล้วเว้ยเฮ้ย สามแล้วเว้ย สามแล้วเว้ยสามแล้วเว้ย เย็ดเค โหกูจะเอาให้ได้แล้ว ใช้อูซี่ใช่ไหม ใช้อูซี่ใช่ไหมเดี๋ยวกูใช้บ้าง เดี๋ยวกูใช้บ้างครับสามคนแล้วสามคนแล้วกู สี่คนแล้วเฮ้ยอย่าชักนานอย่าชักนานอย่าชักนาน no เจฟเกมเมอร์แจ็คเกมเมอร์เฮ้ยเดี๋ยวแจ็คเกมเมอร์ไอ้เหี้ยมึงชื่อมึง โหแม่งถืออย่างนี้แล้วแม่งกูจะไปฆ่าใครได้วะ อยู่ด้านบนอ่ะ เย็ด ได้แล้วฆ่าได้5 คนแล้วเย็ดเย็ดเค โอเคครับสำหรับวันนี้นะกูฆ่าได้5 คนแล้วสมหวังแล้วสำหรับวันนี้ ลาก่อนกับ Roblox ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ